สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันนะครับพี่น้องในเช้าตรู่ของวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะฮะ เริ่มเริ่มที่คลื่นกระแสลมตะวันตกทางด้านบนเขาก็จะกระชากความเย็นนะฮะ มาจากบริเวณหลังคาโลกหรือบริเวณเทือกเขาหิมาลัยเข้ามาร่วมด้วย หรือที่เราเรียก ว่าหนาวฟ้านั่นเองนะฮะ ก็ส่งผลให้ไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงเลยนะครับ ในเช้าวันนี้พี่น้องสัมผัสได้นะฮะ ในขณะที่วันพรุ่งนี้นะครับ อุณหภูมิน่าจะทรงตัวหรือสูงกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมานั่นก็คือกระแสลมกระโชกนะฮะพี่น้อง พรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์ลมกระโชกกัน ซึ่งเป็นบริเวณกว้างมากเลยนะฮะ รวมถึงพื้นที่ภาคเหนือที่ไม่ค่อยได้กระโชกด้วยนะฮะ พรุ่งนี้ก็กระโชกนะครับ เกิดจากอะไรนะฮะ ปัจจัยอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ พฤศจิกายนค่อยว่ากันครับ ส่วนพี่น้องหลายท่านนะฮะที่ถามหรือกังวล นะฮะ กังวลแล้วก็ถามเข้ามาเรื่องเส้นทางพายุฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ข้อมูลที่เราเคยเคยมีกันอยู่นะฮะ มาแบบจำลอง ทั้งลมทั้งความกดนะฮะ มาวิเคราะห์เส้นทางแบบเต็มระบบนะฮะ อย่างที่เคยทำให้ดูใน ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันแล้วกันนะพี่น้อง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ท่านใดสนใจก็มาติดตามกัน และเรามาดูกลไกอากาศหลักในวันนี้กันเลยนะครับพี่น้อง มาเริ่มกันที่ความกดอากาศนะฮะ อากาศเท่ากันด้านบนนะฮะ ภาพรวมวันนี้เลยทั้งระบบนะฮะของประเทศเราก็จะมีสองระบบหลักนะของความกดอากาศ ทำงานนะฮะ ทำงาน เช่นเคยนะครับ แต่เรามาเจาะลึกเกรเดียนความเย็นกันก่อนครับ หนึ่งนั่นก็คือมวลอากาศเย็นนะฮะ ระบบแรกนะฮะ มวลอากาศเย็นจากจีนนะฮะ ที่ยังคงแผ่เสริมกำลังลงมาโดยเราเห็นการเรียงตัวของเส้นความกดอากาศสูง เริ่มเป็นระเบียบมากขึ้นเห็นไหมครับพี่น้องที่จะทำให้เกิดอาการจมของอากาศหรือซับซิเดนในพื้นที่ต่างๆอย่าง เห็นได้ชัดนะครับ ก็ดูทางด้านล่างก่อนนะฮะ เราจะเห็นแนวเส้น หนึ่งพันสิบสอง นะฮะ ซึ่งเป็นเส้น เส้นเกณฑ์ความกดสูงเริ่มต้นนะฮะ วางตัวอยู่บริเวณเหนือภาคใต้ตอนบนแถวแถวประจวบชุมพร ซึ่งเป็นขอบนอกของมวลอากาศเย็นที่กำลังแผ่ลงมา ถัดขึ้นมาบริเวณภาคกลางนะฮะ ภาคอีสานล่างนะฮะ เราก็จะเห็นเส้น หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก ซึ่งเป็นเส้นที่เย็นเกือบค่อนข้างหนาวแล้วนะครับ ส่วนเส้น หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสิบแปด นั่นก็พาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือและอีสานเกือบทั้งหมดนะฮะ ซึ่งเป็นเส้นค่อนข้างหนาว โดยบริเวณที่เย็นที่สุดนะฮะพี่น้องในวันนี้ก็คือโซนเหนือนะฮะ ภาคเหนือและอีสานบนนะฮะ ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของเกรเดียน หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ ที่เป็นเส้นความกดอากาศสูงหลักที่นำพาอากาศหนาวเลยนะครับลงมา ระบบที่สองนั้นก็คืออยู่ทางขวามือของทุกท่านนะฮะก็คือพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ใกล้ฟิลิปปินส์ซึ่งมีศูนย์กลางความกดอากาศที่ต่ำ กว่า หนึ่งพัน เฮกโตปาสคาลนะเหลือ เก้าร้อย กว่าแล้วนะฮะวันนี้เขายังคง มีหน้าที่สร้างร่องความกดอากาศต่ำพาดเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนล่างนะฮะที่เห็นแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นหลักของฝนในภาคใต้ตอนล่างสุดอยู่นะครับในวันนี้ เพิ่งลงทะเลจีนใต้มาใหม่ๆ ถัดมาก็คือแนวการพัดของกระแสลมระดับล่างนะฮะพี่น้องจะเห็นวันนี้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะมีบางที่ก็แรงจัดนะฮะ ถัดจากภาคตะวันออกลงมาก็นำพาอากาศที่ค่อนข้างเย็นเข้ามานะฮะแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็ยังคงเน้นอยู่ที่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างครับ บริเวณภาคใต้ตอนล่างของเรานะฮะก็จะมีกระแสลมที่มีกำลังแรงจัดนะฮะแล้วก็พัดลักษณะทวนเข็มนาฬิการอบศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ ลมมันก็จะมาจากหลายทิศหลายทางนะพี่น้องมันก็เข้ามาพัดสอบกันนะฮะพัดสอบเข้าหากันหรือ Convergence นะฮะอย่างรุนแรงต่อเนื่องนะฮะเหนือบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างเห็นไหมครับซ้ายมือสุด และคาบสมุทรมาเลเซียซึ่งนี่ก็คือหัวใจนะฮะยังคงเป็นหัวใจหลักที่สร้างเมฆฝนให้โตขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นบริเวณ กว้างอีกวันหนึ่งฮะแต่ก็มันก็จะลดลงไปสำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับก็จะเหลือตอนล่างๆอยู่ประมาณ สี่ห้า จังหวัดประมาณนั้นนะครับ ในขณะที่ลมระดับบนนะฮะร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับภาพถัดไปนี้ก็เป็นตัวควบคุมเสถียรภาพของอากาศโดยเฉพาะเลยนะครับต่อไปนี้ ทางตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคกลางนั้นเราจะเห็นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดปกคลุมพื้นที่อยู่นะฮะวันนี้นะครับโดยมีกำลังของลมอยู่ในระดับอ่อนถึงปานกลางเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญคือลักษณะการพัดครับ พัดวันนี้ก็พัดด้วยอะไรครับพัดวนเลยนะครับตามเข็มนาฬิกาซึ่งเป็นลักษณะของขอบขวาแอนตี้ไซโคลนนะฮะพี่น้องในบรรยากาศชั้นกลางนั่นเอง แม้กำลังลมจะไม่มากเลยนะฮะแต่การที่มันพัดลักษณะตามเข็มอย่างนี้นะฮะก็จะทำให้เกิดการจมตัวของอากาศจากการนำพาไอเย็นนะครับ ไอเย็นเยือกจากเทือกเขาสูงด้านบนนะฮะมาลงมาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งเป็นการตอกย้ำอากาศที่จะ เริ่มหนาวเย็นลึกนะครับในช่วงรุ่งสาง จากปรากฏการณ์คลายความร้อนอย่างรุนแรงของผิวโลกหรือ Radiative Cooling นั่นเองพี่น้องท่ามกลางท้องฟ้าแจ่มใสครับ ในขณะที่ภาคใต้ของเรานะฮะกระแสลม ระดับบนนี้ยังคงแสดงให้เห็นเป็นร่องนะฮะร่องความกดอากาศต่ำเห็นไหมครับพี่น้องเป็นร่องที่ผมวงกลมไว้เนี่ย upper level top นะฮะที่พัดวนทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งก็สอดคล้องและก็สนับสนุนการยกตัวของอากาศจากหย่อมความกดอากาศต่ำระดับล่างอย่างสมบูรณ์นะฮะยังคงแรงอยู่นะครับกลไกนี้ทำให้ระบบฝนในพื้นที่ภาคใต้มีพลังงานในการก่อตัวในแนวดิ่งอย่าง ก็ค่อนข้างเต็มที่นั่นแหละครับ ดังนั้นจากโมเดลคาดการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็มาสรุปการทำงานร่วมกันของปัจจัยทั้งสามด้านนี้ที่ผมพูดไปนะฮะกับผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคได้ดังนี้นะครับ พื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะฮะเนื่องจากอยู่ภายใต้อิทธิพลของเกรเดียนความกดอากาศ หนึ่งพันสิบหกถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนะฮะ ที่ทำให้เกิดความเย็นความหนาวนะครับพี่น้องก็ประกอบกับการกดทับอย่างมีประสิทธิภาพของลมบนนะฮะ ห้าร้อยเนี่ยครับที่เป็นขอบขวาของแอนตี้ไซโคลนก็จะทำให้การยกตัวของเมฆ เป็นไปได้ยากมากนะครับอุณหภูมิจึงลดลงอย่างชัดเจนเข้าสู่เกณฑ์อากาศหนาวต่อไปนี้นะครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะอยู่ภายใต้ความกดอากาศนะฮะเกรเดียนเกณฑ์เย็นๆนะฮะ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก นะฮะและก็วันนี้กระแสลมบนก็จะเริ่มนำไอเย็นและแห้งเข้าปกคลุมนะครับอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิโดยรวมจึงเริ่มลดลงนะฮะลดลงสู่เกณฑ์อากาศสบายถึงเย็นนะฮะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นในพื้นที่ติดภูเขา ฝนนั่นก็น้อยนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเนื่องจากพื้นที่นี้อยู่บริเวณแนวเส้น หนึ่งพันสิบสอง นะฮะ ซึ่งเป็นกดสูงระดับเริ่มต้นแล้วก็เป็นแนวขอบมวลอากาศเย็นที่กำลังกดทับลงมาทำให้กระแสอากาศยกตัวได้ยากนะฮะในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตก ก็จะเป็นบริเวณกว้างเฉพาะด้านล่างแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับสาเหตุหลักก็มาจากลมนะฮะลมมรสุมที่พัดสอบเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลอันดามันตอนล่างนะฮะโดยได้รับการสนับสนุนจากร่องความกดอากาศต่ำของลมบนอย่างเต็มที่นะฮะซึ่งเป็นกลไกทำให้ ยังคงเกิดฝนหนักนะฮะฝักฝนหนักได้น่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดแถวๆสตูลลงมานะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนตกเป็นหย่อมๆเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณตอนกลางสุราษฎร์นครอย่างเงี้ยครับก็จะยังตกหนักเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ตอนล่างนะครับ สำหรับพัทลุงสงขลานราธิวาสแล้วก็เพราะได้รับอิทธิพลจากลมนะฮะลมมรสุมที่มีความชื้นสูงพัดเข้าปะทะชายฝั่งโดยตรงแล้วก็ถูกดึงเข้าสู่ระบบหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในทะเลนั่นเอง โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเลยครับ พี่น้อง แล้วก็คาดการณ์อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าใน เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้า ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิลดลงนะฮะ หนึ่งถึงสอง องศาช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิ อยู่ในระดับ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับต่างกันเยอะนะฮะเหนือบนกับเหนือล่างนะต่ำสุดอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือจังหวัดน่านแล้วก็ อำเภอกัญญานิวัฒนานะฮะกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคอีสานอุณหภูมิลดลงนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสตอนบนและแถบภูเขาอากาศเย็นถึงหนาวส่วนตอนล่าง อากาศยังเย็นอยู่นะครับ อุณหภูมิโดยประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่อำเภอเมือง อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย และอำเภอเมืองนครพนม สิบสี่ ถึงสิบหก องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางนะครับ อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย พื้นที่ทั่วไปอากาศสบายนะครับ แต่โซนตะวันตกอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรีอากาศเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนโซนตะวันตกที่ผมเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้นี้นะฮะ น่าจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะฮะ ที่อำเภอบ้านไร่อุทัย สังขละ ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกนะครับ พื้นที่ติดภูเขาอากาศเย็น พื้นที่ราบทั่วไปอากาศสบายนะครับ อุณหภูมิโดยประมาณนะฮะ พื้นที่ราบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โซนเทือกเขานะฮะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา ต่ำสุดอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี แล้วก็อำเภอเมืองเขาใหญ่จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ใกล้เขาใหญ่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา พื้นที่ภาคใต้นะครับ อุณหภูมิทรงตัวโดยบริเวณภาคใต้ตอนบนฝั่งตะวันตกอากาศเย็นนะฮะ ส่วนพื้นที่อื่นๆอากาศ สบายๆ อุณหภูมิโดยประมาณภาคใต้บนโซนตะวันตกนะครับ ก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ต่ำสุดอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรี และอำเภอหัวหินป่าละอูนะฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้โดยทั่วไปนะฮะ ที่เหลือก็ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส โดยพื้นที่ภาคใต้ก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ขึ้นไปนะ ฝนในวันนี้เริ่มลดลงนะฮะ ตกเป็นหย่อมๆเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดสุราษฎร์และนครนะครับสำหรับฝั่งตะวันออกนะฮะ แต่ยังคงเป็นบริเวณกว้างอยู่บริเวณจังหวัดพัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สปป.ลาวอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ในโซนภูเขาสูงทางตอนเหนืออากาศหนาวจัด พื้นที่ราบตอนบนก็อากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิโดยประมาณ สี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่แขวงเชียงขวาง และก็หัวพัน สี่ถึงหก องศาเซลเซียสครับ ปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมนะครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง สอง เมตรนะครับ ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่ง เมตร แต่ฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูง สอง เมตรนะครับ วันนี้สวัสดีครับ